ทุกคนคะวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์ค่ะ ที่นี่นะคะมีร้านอร่อยเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยแค่ยืนตรงนี้กลิ่นก็คือยั่วยวนมากๆ และอีกหนึ่งร้านเด็ดที่เราจะมากันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือร้านหน่อยหอยทอดตลาดน้ำวัดสะพานนั่นเองค่ะ ร้านนี้นะคะ ทั้งขายแล้วก็ทอดเนี่ยบนเรือกันเลยทีเดียวค่ะ ทุกคนจะน่าทานขนาดไหนเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะไว้เจอแล้วค่ะทุกคนพี่นุชร้านหน่อยหอยทอดนั่นเองค่ะ พี่นุชคะขอทราบความเป็นมาได้ไหมคะ เป็นยังไงมายังไงถึงมาเปิดร้านหอยทอดที่แบบบนเรืออย่างนี้คะ
ความเป็นมาก็คือเราขายในคลองกับแม่มาตั้งแต่ขายตั้งแต่เตาถ่านเลยนะคะ
ค่ะ
ขายมาในคลองตั้งแต่ 20 กว่าปีแล้วอ่ะใช่
อืม
แล้วพอมีตลาดน้ำเราก็เริ่มมาทำการขายตลาดน้ำนี่
ค่ะ มีเมนูอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็จะมีผัดไทยแล้วก็หอยทอดขนมเบื้องยวนแล้วก็ขนมประกาศค่ะ
มีเมนูอะไรแบบแนะนำที่มาเราต้องสั่งเลยไหมคะ
ก็จะมีพวกหอยทอดทะเลพวกนี้ค่ะจะมีกุ้งปลาหมึกหอยจะเป็นพิเศษอะค่ะ
ก็คือรับประกันความอร่อย
ใช่ค่ะ
หอยนี่ปกติวันหนึ่งซื้อมาขายประมาณกี่โลแบบหมดคะ
ประมาณ7 โล
7 โลหมดทุกวันพี่นุชคะขายดีแบบเนี้ยที่ผ่านมาทางร้านเคยเจอวิกฤตอะไรมาบ้างไหมคะ
ใช่เพราะว่า ก็มีช่วงโควิดอะค่ะเพราะว่าช่วงโควิดเราตลาดน้ำเขาให้ปิดยาวมาเลยอะประมาณ7
ค่ะ อื ม
เดือน8 เดือนนะคะเราก็
นี่ก็แสดงว่าเลิกแบบปิดไม่ได้ขายเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะปิดไม่ได้ขายเลย
อืมงี้รายได้ก็ลดลงไปใช่ไหมคะ
ช่วง ขาดหายไปเลยอะค่ะรถไม่มีรายได้เข้าเลยอะค่ะตอนตลาดปิดเราก็ขาย ในเรือที่จะเป็นคนขายกับพ่อเอาเครื่องอะลงลำตัวลำนี้เราก็ขายกัน 2 คนืใช่ค่ะวิ่งตามคลองไปเลยอะค่ะใช่ก็ยังดีที่มีสินเชื่อธนาคารประชาชนจากธนาคารออมสินมาช่วยพยุงให้ครอบครัวดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อ ม โหน้ำหวานมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคนพลาดไม่ได้ต้องลองชิมหอยทอดร้านนี้ให้ได้เลยค่ะ จัดมาเลยค่ะพี่นุชมีเมนูอะไร
ค่ะงั้นเดี๋ยวทอดให้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วทีเด็ดที่พลาดไม่ได้นี่เลยค่ะ หอยทอดหอยเน้นๆ แป้งกรอบนอกนุ่มใน อร่อยมากค่ะ
ร้านหน่อยหอยทอดนะคะขายอยู่วัดสะพานนะคะเขตตลิ่งชันนะคะขายเสาร์อาทิตย์นะคะที่ร้านเปิด 7 โมงถึงบ่าย 2อะค่ะแวะมาชิมมาทานกันได้ค่ะเปรี้ยวปากรีวิว
เห็นพ่อค้าแม่ค้ายิ้มกันสุขใจแบบนี้นะคะ เพราะว่าธนาคารออมสินมีสินเชื่อธนาคารประชาชนค่ะ เพิ่มรายได้ เพิ่มอนาคตที่ดีกว่า เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนมาใช้ในกิจการ หรือว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยให้วงเงินกู้สูงสุดเนี่ยถึง 200,000 บาทเลยทีเดียวค่ะทุกคนดีมากๆเลยค่ะ และสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจสินเชื่อธนาคารประชาชนนะคะ ก็สามารถสอบถามและดูรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ครั้งหน้าเราจะพาไปร้านอร่อยร้านไหนย่านไหนอย่าลืมติดตามห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม